สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักและรับชมความสวยงามนะคะ ของบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะ ป้าแต้ได้มาในนามลูกไม้นะคะ ยังไม่มีชื่อนะคะ หรือไม่ก็ไม่ทราบชื่อนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่เขาสวยงามมากเลยค่ะสวยงามสะดุดตามากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะอ๋อเสียงแพะก็ดังนะคะ เสียงรถก็ดังต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีอ่าบ้านข้างๆเขาเลี้ยงแพะนะคะนะคะอ่าเดี๋ยวเรามารับชมความสวยงามของบอนสีต้นนี้กันเลยนะคะ นี่นะคะใบของเขานะคะ พื้นใบของเขานะคะจะเป็นสีแดงนะคะ สะดือของเขานะคะจะเป็นสีออกอ่าดำแต่ออกแบบอ่าดำออกเลือดนกนะคะนะคะ เส้นกระดูกของใบนะคะก็จะออกเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีร่างแหที่เป็นสีขาวนะคะนะคะอ่าแล้วก็จะมีการอ่ากัดสีสีเขียวนะคะ อย่างนี้นะคะ สีเขียวประปรายเล็กน้อยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับบอนสีลูกไม้ต้นนี้นะคะซึ่งป้าแต้นะคะเห็นก็สะดุดตาแล้วก็ชอบมากเลยค่ะ ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆนะคะ มารับชมความสวยงามของเขานะคะอ่าลักษณะก้านใบนะคะ และลำต้นค่ะ ก็จะเป็นสีดำเลยนะคะนะคะลำต้นเป็นสีดำแข็งแรงค่ะ ใบก็จะมีลักษณะมันวาวเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามจริงๆค่ะสำหรับบอนสีลูกไม้ต้นนี้นะคะ นี่นะคะ ลักษณะใบเขาก็จะเป็นนะคะ เหมือนใบโพค่ะ เป็นรูปหัวใจใบโพค่ะ ปลายใบแหลมเลยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ สะดุดตามากเลยนะคะสำหรับบอนสีลูกไม้ต้นนี้ค่ะ ถึงแม้เราจะไม่ทราบชื่อหรือยังไม่มีชื่อนะคะ แต่เราก็เรียกบอนสีลูกไม้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับใบแรกๆของเขานะคะ จะจะเป็นใบแบบนี้นะคะนะคะ จะเป็นพื้นใบสีแดงนะคะ ธรรมดาเลยนะคะ แต่พอใบใหม่เขาขึ้นมาค่ะเพื่อนๆนะคะ พอใบใหม่เขาขึ้นมาเขาก็จะเด่นสวยแบบนี้เลยค่ะ จะมีการกัดสีของเส้นกระดูกที่เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีการกัดร่างแหที่ออกเป็นสีขาวค่ะนะคะ สวยงามมากค่ะ หูของใบก็จะชิดติดกันนะคะ แล้วก็จะหยักจนถึงสะดือเลยนะคะ นี่นะคะ สะดือค่ะ สะดือจะออกสีดำออกอ่าน้ำตาลเลือดนกนะคะ แดงเลือดนกนั่นแหละค่ะนะคะ ลักษณะหลังใบของเขาก็เป็นแบบนี้นะคะนะคะ อาจจะมีลวดลายที่หน้าใบสวยมากเลยค่ะสำหรับบอนสีลูกไม้ไม่ทราบชื่อต้นนี้นะคะ สวยจริงๆค่ะป้าแต้ชอบมากเลยค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นบอนสีไม่มีชื่อนะคะ แต่ว่าก็ นะคะสวย สวยกว่าบอนสีที่มีชื่ออีกนะคะเพื่อนๆ นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็พาเพื่อนๆค่ะมารู้จักบอนสีลูกไม้นะคะที่ยังไม่มีชื่อนะคะสำหรับบอนสีลูกไม้ต้นนี้นะคะ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็คงจะได้รับความบันเทิงนะคะและแล้วก็ได้รับความสวยงามนะคะ แล้วก็รู้จักบอนสีต้นนี้กันพอสมควรนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะต้อง ขอให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอไว้แต่แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะเอาไว้เราค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ